สวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมเดฟฟันตาซีแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันไมครับปากเกอร์ชนะ ก็ได้ texture pack นี่ฮะนะก็เรามาเล่นกันดีกว่านะครับ ก็โอเค ก็เข้าไปเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ก็มาต่อกันนะครับ จากที่มืดนะครับเรามานอนกันก่อนดีกว่า งงเลย ไปข้างบนไปข้างบน โอเคก็อุ้ย what the fuck เกิดอะไรขึ้น โอเคก็ ลืมแน่ว่ามันมีหลุมด้วย เดี๋ยวผมตอนแรก ที่ผมสร้างบ้านอะแล้วที่ผมกด delete อะ ผมเผลอสร้างไม้ผิดอันครับ มันต้องสร้างอันขาวแต่ผมแม่งดันไปสร้าง อัน อะไรอะ อันดำ โอเคเดี๋ยวเราจะปูบ้านใหม่แล้วกันนะ ตรงนี้ก็เอาไป เหมือนจะมีเงาด้วยโอเคดีครับสวย โอ้เยี่ยมไม่ได้ดิน เดี๋ยวนะ เหมือนผมต้องคราฟอะไรบางอย่าง สติ๊กมาเลยหนู ที่ขุดมา ที่ขุดมาเลยลูก
โอเค
อันที่มันจมก็ไม่เป็นไรนะ ปึ๊บได้แล้วแต่มันแค่ยังไม่ครบ ฟัก ยูสุดๆโอเค เดี๋ยวนะถ้าเป็นไม้แปรรูป ต้องขุดตรงนี้ป่ะ ลองไปดูก่อน โอ้เวน แต่ก่อนอื่นผมต้องหาโคก่อนนะฮะ หาโคไม่ได้เลย อะ อะไร What the creeper ระเบิดบ้านกูอะ creeper กล้าระเบิดเลยฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย ผม เป็นพยานแน่ตอนแรกก็นึกว่าตัวอะไรนะเดินมาเข้าบ้านตึกตึกตึก ตึกตึกตึกเข้าบ้าน เข้าบ้านปุ๊บ ทำอะไรดีอ่ะ ปุ่ม จบ สัตว์เอ้ย ต้องหาบ้านเรามาไม้ใหม่ นี่ครับ ต้องหาไม้ใหม่ เพราะไม้เก่าหายนะฮะ มันหายไปไง เราจะเอาที่ไหนเลยเนี่ย ดู โอเค โปเอา อะไรวะ ก็ เนี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูฮะเมื่อกี้ มันโตแล้วเย้ แต่ที่เสียดายก็คือประตูบ้านโอเคยังอยู่ฮะ ยังดีวะยังอยู่ ไม่งั้นแล้วก็เว้นกรรมสุดๆหยุดไม่อยู่ฮะ โอเคบ้านรกมากตอนนี้ ก่อนอื่น ถามว่าผมต้องไปทำอะไร ก็ไปขุดแร่แหละ ขุดแร่นะ ปึ๊บ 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 เอ๊ะอันนี้เป็นมีด เอ๊ะเป็นเดอะทาดู โอเค ต้องหาโค ครับโคอยู่ไหน โคอยู่ไหน โอเคก็ part นี้ก็ขอจบไปในการแบบ เงียบๆแล้วกันนะครับเพราะว่า โดนไอ้ creeper นะฮะแม่งไล่ตุ๋ยตรวจเข้าไปในบ้านเลยมึง คิดดูครับเดี๋ยวผมขอไปทำใจแป๊บ เนี่ยก่อนที่จะลงคลิปใหม่นี้ครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการตัดต่อนะที่ creeper มาระเบิดเนี่ยของจริง จริงไหมจริง โอเคก็ นะ ขอทำใจก่อนนะครับ จริง โอเคก็ขอทำใจก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ นะเป็นเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคถามว่าผมมีคลิปกี่คลิปแล้ว4คลิปแล้วครับ4คลิปแล้ว นะ4คลิปที่ ลง อัดไว้แต่ยังไม่ได้ลง YouTube โอเคคลิปนี้คงเป็นคลิปที่4หรือ5ก็ นะจบแบบระอำราแบบ กินเกียนเนี่ยฮะสำหรับคนกินเกียนอย่างนี้ก็ ไม่ไหวละกูโดน creeper ตุย โดนมาหลายรอบแล้วถามว่าหลายรอบนี่คือหลายเซิร์ฟนะครับก็รวมเป็นหลายรอบแล้ว โอเคมึงโคตรอินดี้เลยว่ะ โอเค ก็ก่อนอื่นเราต้องฆ่าหมูฮะ หมู เหรอหมู ได้ข่าวว่าหมูนักนี่ หมูให้สมใจซะ ไก่ใช่ไหม ไก่ใช่ไหม โอ้เวรกรรมพัง ดาบพัง ไปซ่อมนี่ครับ ดาบพังซ่อมไม่ได้ก็ทำอะไรครับ ทำอะไรครับไทย ครับใหม่ดิกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มีไม้โอ้เวรกรรม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับนะบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ